สวัสดีครับทุกคนเราเล่นกับคุณนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Home Wind Home Wind ก็เป็นเกมแนว City Builder ฮะแบบสร้างเมืองนะ แล้วก็เล่นง่ายๆเล่นสบายแล้วก็ที่สำคัญมันฟรีนะสำคัญหรือเปล่านะเอาเป็นว่ามันฟรีแล้วกันนะ ถ้าใครอยากไปเล่นก็กดเข้าไปลองเล่นดูนะแต่ว่าจะลองดูผมเล่นแล้วก็ก็ตัวเกมถึงจะเป็น เกมเล่นฟรีก็จะมีด่านประมาณ เยอะแยะประมาณนี้เลยนะหลายด่านเลยทีเดียวแต่ก็จะมี ระดับ premium level ก็คือแบบแบบเสียตังค์นะ ก็ยังไงก็ตามก็ไปลองเล่น free level กันก่อนได้ถ้า ดูผมเล่นแล้วมันน่าสนใจหรืออะไรอย่างนี้นะ ลองเล่นกันที่เลเวลสอง ก็เหมือนจะเป็นแบบประมาณว่า จะมีสร้างเมืองนะไปวางไว้ตรงไหนที่อันนี้ไปเอาเป็นที่โล่งๆแล้วกัน วางตรงนี้แล้วต้นไม้อะไรหายไปหมดเลยฮะ แต่ก็โล่งตรงเดียวนะ เดี๋ยวใส่ไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็เราจะได้ เรียกว่าเป็นแบบ สิ่งก่อสร้างใหม่ มา ถ้าเราทำ ตามมันนี้เสร็จอะนะ เรียกว่าทำ contract เสร็จ แล้วก็ได้สิ่งก่อสร้างอันใหม่มา ก็อย่างเช่น สิ่งก่อสร้างอันนี้คือบ้านธรรมดา ถ้าเอาสร้างไว้ติดกับ คฤหาสน์ เรียกว่าอะไรล่ะ ปราสาทของเรา ก็จะได้เพิ่มขึ้นเจ็ดคะแนน สร้างใกล้ม้าก็เพิ่มอีกหนึ่งคะแนนนะ เห็น เลขตรงนั้นนะ เลขตรงม้านะ น้องม้า หรือเราจะสร้างตรงนี้ก็ได้ สร้างตรงนี้แล้วกัน ใกล้กับม้า แล้วก็เป็น สิ่งก่อสร้างปรักหักพังสักอย่างหนึ่ง มานี่ เอา inverted terrain ฮะ อ่า น้องม้าเขาจะเดินไปทั่วเลยนะ ก็บางทีอาจจะต้องการดีๆนิดหนึ่ง อันนี้ก็ได้มาบ้านอย่างเดียว เอามาสร้างติดกับอันนี้เลย ขยับเข้ามานะ สร้างบ้านใกล้กันนี่คือมันจะได้คะแนนเพิ่มหกใช่ไหม แบบนี้ โมเดลบ้านก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ว่าเหมือน เหมือนวาดรูปหรืออะไรอย่างนี้เลยอะน่าสนใจดีใช่ไหม farmland จะได้คะแนนจากคฤหะจากปราสาทเจ็ดแล้วก็จากวัว น้องมัว วัวกับไก่ เอางั้นวางตรงนี้เลยกันนะฮะ มันเข้ากับรูปรอยตรงนี้พอดี แล้วเล่นไปหลังๆก็จะมี ให้เลือกด้วยว่าเราจะเอาอะไรต่อ เป็น อันนี้ต่อแล้วกันนะ ว่าน่าจะได้คะแนนเยอะอยู่ตรงแถวนี้ แบบนี้ สี่สิบเจ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด อ่า ทำอาหาร ก็ถ้ามันจบ contract ห้าครั้งใช่ไหมเมื่อกี้ มีขีดสูงสุดที่ห้า contract ถ้าครบห้า contract เราก็จะไปด่านต่อไปได้ เลเวลเราจะอัพอะไรแบบนี้ แต่เราจะเล่นต่อก็ได้ ปึ๊บ เล่นต่อให้มัน ก็เล่นต่อก็เล่นไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แต่เราไปลองของใหม่กันไหมด่านใหม่ๆ ด่านที่สาม น่าจะมีแหล่งแร่ copper ore นี่เป็นน้องม้า อันนี้เป็น ostrich ตัวติดนี่กับอะไรวะ นกกระจอกเทศ คริสตัล ทองคำ อันนี้อะไรอ่ะ ยังไม่ขึ้นแฮะ แกจัง แหล่งแร่ทองอะไรแบบนี้มัน เอาสร้างใกล้ๆแหล่งแร่นี้แล้วกันนะ ใช่ ตรงไหนได้วะ ตรงนี้เหรอ หรือว่าข้างล่างดี ตรงนี้ไหม แต่แร่หายไปหมดเลย ตรงนี้แล้วกัน คุมหมดแบบเลย เราจะสร้างได้แค่ไอ้รัศมีวงกลมที่มันขึ้นมาให้เราเห็นนะนะ ว่าสร้างเกินไม่ได้ มันต้องอยู่แค่ อ๋อ เขาเรียกว่า City Center ศูนย์กลางเมืองว่ะ บ้านธรรมดา ใกล้กับอะไรได้ ใกล้กับนกกระจอกเทศจะได้คะแนนเพิ่มอย่างนั้นเหรอ แต่ว่า งั้นก็เอาใกล้กับเมืองไปแล้วกันนะฮะ แปะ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 ไปให้มันเข้าไปหาฝูงน้องม้านี่แล้วกัน ปึ๊บ บ้านธรรมดา อ่า บ้านอีก น่าจะได้บ้านสักสองสามรอบ อ่า อยู่ไปแถวนี้แหละ โอ้ เข้าไปข้างในก็ได้นะ มีคนด้วยไหม เพิ่งเห็น จะมีคนเดินออกมาจากบ้านด้วยนะฮะ อันนี้ถ้าอยู่ใกล้อันนี้ก็จะขึ้นมาด้วย บนไหม แล้วก็ถัดถัดถัดไปรอนี้ หรือว่าสร้างติดกับบ้าน ตรงนี้ละกัน เป็นไร่แครอทของเรา แครอทหรือแตงโม ไม่ใช่แครอทสิ อ่า กระหล่ำปะ เขียวๆแบบนี้ เขาบอกว่าสกอร์จะเพิ่มขึ้นใกล้กับ farmland หรือว่า watchtower เรายังเล่นมายังไม่เคยเห็น watchtower นะ ลองเล่นไปก่อนละกัน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสิ่งก่อสร้างหมดแต่ว่าไม่ ถ้าทำ contract ไม่เสร็จนี่ ไม่รู้เหมือนกัน สามสิบเอ็ด โอเค อ่าทำเหมือง เก้าสิบสองเลยเหรอ อ๋อ เก้าสิบว่ะ ร้อยสิบเอ็ดว่ะ ร้อยยี่สิบว่ะ มีใคร โอ้ร้อยสิบห้ามีใครเยอะกว่านี้ไหมฮะ ร้อยสี่สิบเจ็ดว่ะ เดี๋ยวหาแบบวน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 เหมือนจะอยู่แถวแถวนี้แหละ น่าจะอยู่แถวแถวนี้นะร้อยสี่สิบเจ็ด เหมือนจะได้ร้อยสี่สิบแปดใช่ไหมเห็นแวบๆใช่ป่ะใช่ป่ะ สักที่น่ะ ร้อยสี่สิบเจ็ดน่าสุดอะได้ร้อยสี่สิบเจ็ดก็ได้ Level complete นะฮะ อันถัดไป อันนี้มี volcano ภูเขาไฟ แล้วก็มีน้องม้า น้องแกะ น้องวัว อันนี้ตัวอะไรวะ แพะ แพะภูเขา โอเค City Center วันนี้อะไร Wonder Make anything nearby better ก็น่าสนใจนะฮะ งั้นเอาเป็นประมาณนี้นะตรงกลางแล้วกันนะ ติดภูเขาติด Wonder แล้วก็มีทางซ้ายเป็น เหมือง โอเค อ่า ตรงนี้น่าจะเยอะ แบบนี้ล่ะ สิบ อันหลังใหญ่ สิบสี่ สิบเจ็ด มันเดินหนี ยี่สิบหรอ ยิ่งสร้างใกล้ๆกันเป็นกระจุกกระจุกก็น่าจะได้คะแนนเยอะนะ ได้ฟาร์ม ด่านนี้ contact สูงสุดที่เจ็ดถึงจะชนะปลดล็อกด่านถัดไปได้ ถึงจะเพิ่มเลเวลอะไรประมาณนั้น แปะตรงนี้ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะ สามสิบสอง สามสิบเอ็ด ได้อยู่ เหมือง เหมืองนี้ได้คะแนนเยอะมามันเป็นเหมืองเล็กแฮะ สี่สิบจะ เหมืองอันนี้น่าจะเป็นทองป่ะ แร่ทอง คริสตัลได้เท่าไหร่ คริสตัลได้สิบสอง แร่ทองได้สิบเจ็ด นี่ได้แค่สิบห้า สี่สิบแปดได้ตรงกลาง ตรงนี้แล้วกันนะ น่าจะเยอะสุดของเมืองละ สามสิบสองไม่ได้ ตรงนี้น้องวัวเขาเยอะเนี่ย อยากจะแปะจัง สิบเก้าตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็ ไม่น่า สร้างตรงนี้ก็เพิ่มได้แค่ห้านะ ยี่สิบสาม Water Platform ก็คือเราจะได้พื้นที่ต่อมาข้างล่าง หรือว่าจะตัดไม้ อ่า พื้นที่ทำฟาร์มเราไม่น่าจะมีเยอะ ขอเป็นตัดไม้กับ อันนี้มันเพื่อความอยู่รอดของเรา เพิ่มไปสิบหกล่ะ อ๋อ Water Platform ติดกับ บ้านติด อ๋อ เพิ่มอย่างนี้ด้วยนะ ประมาณนี้ ถึงไหม น่าจะได้อยู่อะห้าสิบ เอ่อ ไม้ที่เยอะที่สุดก็คือแถวนี้นะฮะ ประมาณนี้ อ่า สร้างใกล้ Wonder ด้วย Make everything better อันนี้ สามสิบห้า Good stuff เหมือง เราไม่ค่อยมีพื้นที่ทำเหมืองแฮะ ขอเป็นบ้านเยอะๆแล้วกัน บ้านแบบบ้านๆ อ่า รำซ้ำคะแนน ขึ้นรัวๆ หกสิบ เมื่อกี้มันน่าจะติดแฮะ สี่สิบ ห้าสิบ อ๋อ เป็นเขตชุมชนเข้าเมืองของเรานะฮะ อีกแป๊บ อีกนิด อีกนิด อ่าก็ยังติดเขตนี้อยู่ดี มันน้อยไปหน่อยนะ องศา รัศมีมันน้อยไปหน่อยฮะ ไปดันถัดไปเลยแล้วกัน อ๋อ เมืองหิมะฮะทุกคน ม้าอยู่ข้างบนนี่ ภูเขาไฟจะใช้ดีกับเหมือง ไม่เหมาะกับการสร้างที่อยู่อาศัยนะ โอเค นี้คือ Wonder น่าจะเป็นสร้างเหมืองแถวเนี้ย น่าจะได้คะแนนเยอะ ติด Wonder ติดอะไรไปเลย จริงจังปะ ก็สร้างได้แค่แถวนี้สิ อายา แต่รัศมีมันก็ไม่ถึงนะสินะ หาที่แป๊บนะ ปุ๊บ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  น่าจะได้แค่แถวนี้แหละทุกคน งั้นเราแปะไว้ตรงนี้ ศูนย์กลางเมืองอันยิ่งใหญ่ของเรา ตรงนี้ อ๋อ เราสร้างทับ โวคาโนไปแล้วน่าจะใช่ สร้างตรงนี้แล้ว โวคาโนก็หายไป สิบ ใกล้กันที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้ บ้านไม่อ่ะ ตรงนี้ ยี่สิบห้า สามสิบ อืม ฟาร์มได้ทุกที่เลย งั้นเดี๋ยวเอาบ้านอยู่แถวนี้แล้วกัน แล้วก็ขยับไปข้างๆ ฟาร์มอยู่ตรงนี้ เหมือง เราจะสร้างเหมืองถึงทางขวาไหมล่ะ ไม่น่าถึง เอาเป็นฟาร์มต่อไปกันแล้วฮะ อ่า ฝูงน้องวัวมาอยู่ข้างล่าง งั้นเรา ปิดทับเลยแล้วกัน อ่า สามสิบสี่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม ตรงนี้ แล้วก็ค่อยสร้าง บ้านแปะๆไป ตรงนี้มันเหมาะกับการสร้าง water platform เหลือเกิน แปะไป อันนี้หนึ่ง โอ้ มัน มันพอดี มันเข้าฉากสามเหลี่ยมแล้วแบบ ไปๆ โอ้โห สุดยอด Lumber Lumber Mill ก็ได้นะ มันแปะไว้ตรงนี้ก็น่าจะถึงอยู่ อ่า พอดีเลย กับตรงนี้หรอ มันไม่ค่อยจะได้อะไรเท่าไหร่เลย Water Platform ขยับเข้าไปอีก หรือตรงนี้ดี สร้างในตรงนี้ก็ได้ไหม สร้างในนี้ได้ด้วยแฮะ สุดยอด ใหญ่ชิบหาย ใหญ่สุดๆไปเลยครับ ยี่สิบแปด โปรไป น่าจะทำได้อยู่ บ้านอีกสักสองสามหลัง โอ้มันเนวโมเดลมันจะสุ่มมาเรื่อยๆ ฉันเลือกตรงนี้แหละ เย้ ก็เกมมันมี music ด้วยนะ แต่ว่าเขาแนะนำว่าถ้า stream อะไรก็ปิดไป ผมก็เลยปิดไป เสียงเพลงอะไรแทนเข้าไปแล้วกันนะ ใส่ลิงก์ซอสเพลงไว้ที่ description ข้างล่างลิงก์แล้วกันนะ Home Wind ก็ประมาณนี้ ถ้าสนใจก็ไปลองกดเล่นกันดูนะฮะ วันนี้ก็ ลาก่อนนะฮะ บ๊ายบาย